สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วันนี้ทำอะไรเอ่ยทำพิซซ่าครับ พิซซ่าคลีนนะครับ เรามาดูดูหน้าตา นี่ แป้งผมได้แป้งเคบับมาครับ แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็มีกุ้งนะครับ มีหอม มีผักที่อยากใส่นะครับ มะ มะเขือเทศ แล้วก็ออริกาโน ออริกาโน แล้วก็มีชีส หั่นให้ดูดีหน่อยนี่ แล้วก็โปะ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 ไปเลย นี่นะครับ ง่ายมาก แต่แล้วเราก็จะอบ สิบห้า นาที เดี๋ยวมาดูครับว่าออกมากินได้ไหม เรียบร้อยนะครับ อยู่ในเตาแล้ว สิบห้า นาทีมาดูกัน แท่แดง เสร็จแล้วครับ นี่ หน้าตาดีทีเดียว เดี๋ยวเราเอาออกมาดูนะครับ
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับ หั่นแล้วก็ แหม่ หน้าตาดีทีเดียวบางกรอบนะครับ นี่บางๆกรอบๆพลังงานน้อยแน่นอน ไปลองทำดูครับ ง่ายๆทีเดียว สวัสดีครับ